ถ้ารักกันแล้วมันต้องเจ็บ อ๊อฟ ช็อกธัญญ่าส่งข้อความบอกเลิก รู้ความจริงลั่นเดือด ถ้ารักกันแล้วมันต้องเจ็บ อ๊อฟ ศุภณัฐ ช็อกหนัก เจอแฟนสาวธัญญ่า อาร์สยามส่งข้อความบอกเลิก รู้ความจริงลั่นเดือดกลางไอจีแม้จะไม่ได้สวีทหวานถี่ยิบมาก แต่คู่ของนักร้องและนักแสดงหนุ่ม อ๊อฟ ศุภณัฐ และหวานใจนักร้องสาวธัญญ่า อาร์สยาม ที่คบหาดูใจมาได้ประมาณ สาม ปีแล้ว มักจะมีโมเมนต์น่ารักด้วยกันอยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดกลับเจอเหตุการณ์ ทำเอาหนุ่มอ๊อฟตกใจช็อกหนัก เมื่อแฟนสาวธัญญ่าส่งข้อความในเชิงบอกเลิกหลายข้อความ โดยแชทดังกล่าว ธัญญ่าส่งข้อความหาแฟนหนุ่มว่าเลิกกันเถอะนะ ถ้ารักกันแล้วมันต้องเจ็บ จากนั้นอ๊อฟตอบกลับแฟนสาวว่า ฮะ ในขณะที่สาวธัญญ่าก็ส่งข้อความอีกว่า ขอให้เธอจงเก็บเอาชีวิตของเธอคืนไป จนอ๊อฟตอบกลับอีกว่า อะไรอะ ก่อนที่สาวธัญญ่าส่งข้อความเฉลยความจริงทั้งหมดว่า จะลืมสัญญาและคำสาบานที่เคยให้ไว้ เธอคงพอใจกับสิ่งสุดท้ายที่ทำเพื่อเธอ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรนะ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มอ๊อฟรู้ความจริงถึงสาเหตุที่ฝ่ายหญิงส่งข้อความบอกเลิกนั้น ถึงกับโพสต์แชทของแฟนสาว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นลั่นเดือดว่า ปกติไม่ชอบพูดคำหยาบคายเลยครับ แต่นี่โดนแฟนกวนตีนซะแล้ว ทำเอาแฟนคลับเข้ามาอ่านแชทดังกล่าว และคอมเมนต์กันยกใหญ่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด